ถ้าตรงนี้ตอนกลางคืนนี่ก็อันตรายนะครับ เป็นอันตรายเหมือนกัน อาจจะหลงได้ แต่ข้อดีมันก็คือ มันยังมีถนน ส่วนใหญ่ก็จะมักพบเจออยู่ลักษณะสองแบบนะครับ ลักษณะป่าโคกแบบหนึ่งก็คือ เป็นลักษณะป่า สวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับ ที่ เข้ามา รับชมติดตามนะครับ ตรงที่ผมอยู่นี่ก็เป็นป่า ไม้ชุมชนนะครับ ถ้า เรียก ตามท้องถิ่นนะครับ ทางภาคอีสาน ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยก็ เรียกพื้นที่ตรงนี้ว่า ลักษณะ ถ้ามองกายภาพก็จะเรียกว่าโคกนะครับ เป็นป่าโคก ซึ่งโคกนี่ก็เป็นพื้นที่ สูงนะครับ เนินดินสูงกว่าพื้นที่ ปกตินะครับ ก็จะเรียกว่าโคกนะครับ ป่าส่วนมากก็จะเป็นลักษณะป่าออกไปทางป่าผลัดใบ นะครับจะส่วนใหญ่เป็นป่าผลัดใบ มีทั้งเป็นป่า ผลัดใบแบบ เน้น เต็งรังแล้วก็ออกไปทางป่า เบญจพรรณหรือบางพื้นที่ก็ออกจะคล้ายๆเป็นดงดิบแล้งก็มีผสมแต่ว่าโดยส่วนมากก็จะเป็นลักษณะ พื้นที่ป่าที่ผลัดใบนะครับ เช่นตรงนี้ตรงข้างหลังผมนี่ก็เป็นลักษณะของป่าเต็งรังนะครับ แล้วก็ในป่าพื้นนี้ก็ยังเป็นป่าที่ออกไปทางลักษณะป่าเบญจพรรณแล้งนะครับ มันก็จะมี ไม้เยอะกว่ากลุ่มป่าเต็งรังนะครับ มีไม้แทบ ทุกชนิดนะครับหลายๆชนิด แต่โคกนี่ก็จะ ส่วนใหญ่ก็จะมักพบเจออยู่ลักษณะสองแบบนะครับ ลักษณะป่าโคกแบบหนึ่งก็คือ เป็นลักษณะป่า โป่ง ป่าโป่งเรียกได้ว่าป่าเต็งรังนะครับแต่ว่าเป็นลักษณะไม้เด่นก็คือไม้ ยางพวง นะครับ หรือว่าต้นกุงนะครับไม้ยางพวงหรือว่าต้นกุงแล้วก็ ไม้ซาดหรือว่าไม้ยางเหียง นะครับ ก็จะ โดดเด่นกว่าไม้เต็งและไม้รังนะครับ ซึ่งมันมีลักษณะคล้ายกัน ถ้าโคกตรงนั้นก็จะส่วนมากไม้ก็จะไม่หลากหลายเท่าไหร่นะครับ ก็จะไม้พวงหรือว่าไม้กุง ก็จะเยอะนะครับเป็นหลัก รองลงมาก็ไม้ซาดหรือว่าไม้ยางเหียงนะครับแล้วก็จะมี ไม้เต็งไม้ วงอื่นผสมไม้ประดู่ไม้แดง ไม้เนื้อแข็งต่างๆที่ ปะปนแต่ก็จะไม่เยอะแต่ว่าถ้าเป็นในลักษณะตรงที่ผมอยู่ตรงนี้ก็ มีทั้งสองส่วนนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นลักษณะเต็งรังนะครับก็จะมี ไม้ผลัดใบไม้เด่นก็คือไม้เต็งแล้วก็ไม้รังนะครับรองลงมาก็ยางพวงยางเหียง นะครับสะแบงหรือว่ายางกลาด พยอม แล้วก็ไม้อยู่ในวงชนิดอื่นๆนะครับมากมาย ไม่ว่าจะเป็นไม้แดง ไม้ประดู่ ไม้พันชาติ ไม้เค็ง ไม้เหมือดนะครับ อีกหลายชนิดนะครับ ถ้า ตรงไหนที่มันออกไปทางเบญจพรรณนี่ก็จะมี ความ ดูลักษณะ มีไม้ที่หลายชนิดขึ้นมากว่านี้นะครับตอนนี้ก็ยังดูเป็นลักษณะ ป่า เต็งรังนะครับซึ่งเต็งรังนี่ก็จะ มีทั้งบนภูเขา ที่แบบแห้งแล้งจัดกว่านี้นะครับมีแต่หินมีแต่อะไรนั่นก็จะ ก็จะอีกแบบนึงนะครับ แต่ก็จะมีความลักษณะคล้ายคลึงกันนะครับ ซึ่งผมก็จะ เดินสำรวจนะครับดูธรรมชาติเจออะไรนะครับที่น่าสนใจในพื้นป่าแห่งนี้นะครับก็จะ เผยแพร่ เอาให้ชมนะครับ ก็เดินมาเรื่อยนะครับ สภาพป่านี่ก็ กลิ่นอายเข้าสู่ ฤดูแล้งนะครับในลักษณะเช่นนี้ หญ้าเพกนี่ก็ เริ่มมีฝุ่นมี แป้ง เพี้ยขาวนะครับเวลาเดินนี่ก็จะ โดนกางเกง ขาวไปหมดนะครับแต่นี่ยังไม่ได้ จัดเท่าไหร่นะครับ ถ้าไฟป่ามาก็สามารถที่จะ ไหม้ ลุกลามไปได้ นะครับในช่วงนี้แต่ว่าก็ยัง ไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับเพราะว่า หญ้านั้นยังไม่ได้ แห้งมากนะครับยังมีบางส่วนที่ยังเขียวอยู่นะครับ ก็ รายล้อมไปด้วย ไม้ที่ทรงราวตรงนะครับ ต้นพวง แถวนี้ต้นพวง จะเยอะหน่อยนะครับ ก็จะสูงตรงนะครับไม้ชนิดนี้ เสียงสัตว์นี่ก็ ตกใจนะครับเวลาเราเดินเนี่ยก็ ไม่ค่อยจะได้ยินเสียงสัตว์เท่าไหร่นะครับก็จะเงียบ มองไปนี่ก็ เหมือนกันหมดนะครับลักษณะต้นไม้ ถ้า ไม่พื้นที่ไม่ใช่น้อยๆนะครับ ถ้าไม่เคยมา หรือว่าไม่มี ความรู้ ลักษณะ ภูมิประเทศป่าไม้นี่ก็ เดินเข้ามา ไม่ต้องลึกมากนะครับก็ทำให้หลงนะครับ มันเป็นเรื่องปกติที่ต้องหลงนะครับ ถ้าไม่รู้จัก แต่การหลงก็ ไม่ได้อันตราย เท่ากับป่าที่อยู่บนภูเขานะครับทอดยาว หลายกิโลหลายจังหวัดข้ามประเทศอะไรอย่างนั้นนะครับ แบบนั้นถึงจะ น่ากลัวนะครับเดินไปนี่ก็ ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ถึงจะเป็นป่าแบบนี้ก็ตามนะครับเป็นป่าโป่งก็ตามถึงจะไม่ใช่ป่าดงดิบก็ เป็นอันตรายนะครับ ถ้า ถ้าตรงนี้ตอนกลางคืนนี่ก็อันตรายนะครับ เป็นอันตรายเหมือนกันอาจจะหลงได้ แต่ข้อดีมันก็คือ มันยังมีถนน ที่วิ่ง อยู่ กลางป่า ที่มันแบ่งออก แต่ละส่วนนะครับแล้วก็มี หมู่บ้านห่างออกไปประมาณ กิโลนึง อะไรแบบนั้นนะครับ ก็จะสามารถที่จะ มีเสียง ให้ ผู้คนที่เข้ามาในป่าในที่หลงป่าสามารถที่จะ ตามหาเสียงเดินออกได้นะครับ แล้วก็ พอที่จะเห็นแสงบ้างนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ป่าดงดิบนะครับ ซึ่งผมก็เคยเข้ามาในป่า ตรงนี้อยู่ หลายครั้งนะครับที่เข้ามาใหม่ก็ตอนกลางวันก็ยังหลงนะครับ แต่ปัจจุบันนี่ก็ยังหลงเหมือนกันถ้าตอนกลางคืนนะครับ ถ้าไม่ดูเข็มทิศนะครับ เข้ามาตอนกลางคืนนี่ก็ ขนาดเข้ามาบ่อยก็ยัง ก็ยังหลงนะครับตอนกลางคืน เดินเข้ามาตรงนี้ก็ แสงแดดไม่ค่อยจะสาดส่องลงมานะครับ ก็มีความคลึ้มขึ้นมาเนื่องจากว่า มี ต้นไม้ที่ไม่ค่อยผลัดใบเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยเป็น โป่งเต็งรังเท่าไหร่ออกจะเป็นทางเบญจพรรณไปหา ดิบแล้งนะครับ มี ไม้เถา ขนาดใหญ่นะครับ ที่อยู่ข้างหลัง ก็มีต้น ข้าวหลามดงนะครับจำนวนมากมันเป็นต้นไม้ที่ไม่ผลัดใบนะครับ